สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง c f Love Tarot นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอจะมาทำเลยก็คือ มีใครกำลังหลงเสน่ห์คุณอยู่ แล้วเขาหลงเสน่ห์คุณตรงไหน เขาหลงเสน่ห์คุณที่คุณเป็นคนแบบไหน แม่หมอจะมาไขความลับตรงนี้ มีพลังงานของใครบางคนที่เหมือนกับคุณไปทำให้เขาประทับใจ คุณไปทำให้เขาลุ่มหลง เหมือนต้องมนต์สะกดอะพลังงานของใครสักคนหนึ่ง มาเช็คพลังงานของพวกคุณกัน ว่านี่แหละพลังงานนี้ที่เข้ามาที่แม่หมอจะต้องอ่านเลย ก็คือว่า คุณไปทำให้เขาคลั่งไคล้ในตัวคุณน่ะแล้วมาดูกันว่าเขาคลั่งไคล้คุณเรื่องอะไร เขาลุ่มหลงคุณเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ในตอนนี้ คุณได้ไพ่หมายเลข3ทุกอย่างดีขึ้น ตอนนี้พลังงานของคุณแม่หมอเห็นชัดเจนเลยว่า คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นในชีวิต รู้สึกว่าทุกอย่าง มันดูโอเคนะ มันดูลงตัว ไม่ว่าคุณจะทำงาน ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร หรือทำอะไรอยู่ คุณรู้สึกลงตัวกับการใช้ชีวิตอ่ะ มันดีขึ้นกว่าเก่า ไม่ว่าสถานการณ์ทางด้านจิตใจหรือสถานการณ์โดยรวม คือคุณโอเคกับชีวิตในตอนนี้ว่ามันดีขึ้นกว่าเก่าแน่นอน ถึงแม้มันอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นมากจนคุณพอใจ แต่แม่หมอเห็นพลังงานของอาการของการดีขึ้น การได้มีเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองแล้ว เวอร์ชั่นของการใช้ชีวิตของตัวเองใหม่ แล้วก็คุณก็ชอบด้วย คุณก็มีความสุขด้วย นี่คือพลังงานของคุณนะ นี่คือพลังงานของคุณ และเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาคลั่งไคล้คุณ เขาหลงเสน่ห์คุณ เพราะอะไร เรามาดูกันนะคะว่าเขาหลงเสน่ห์คุณเพราะอะไร สองถ้วย ไม่ใช่หลงอย่างเดียว เขารักคุณด้วยนะ เขาแอบรักแอบชอบคุณด้วยแหละ ดูสิ พลังงานแบบไอ้นั่นมากเลยนะ แม่หมอแบบสับไพ่กระจัดกระจายไปหมด มาดูพลังงานว่าเขาเป็นใครแล้วก็เขาหลงเสน่ห์คุณเรื่องใด มันไม่ต้องบรรยายอะไรเลย <laughs> คือมันออกมาเนี่ยเขาไม่ใช่แค่หลงเสน่ห์คุณอย่างเดียวนะ เขารักคุณด้วยอ่ะ เขาประทับใจเลย คือรักเลย เห็นแล้วมันทำไมคนคนนี้ถึงทำให้เขารู้สึกมีความสุขได้ขนาดนี้อ่ะ คุณไปทำยังไงให้เขามีความสุขขนาดนั้น แล้วก็ The Fool สี่ถ้วย อัศวินถือไม้ แล้วก็ราชินีไม้ แม่หมอรู้แล้วล่ะว่าเขาหลงเสน่ห์คุณเรื่องใด แล้วทำไมกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยล่ะคะ โอเค ที่เห็นเลยนะ เขารักคุณ เขาประทับใจ เขาเห็นคุณแล้วเขา อุ๊ย ทำไมคนคนนี้ทำงานเก่งจัง ทำไมคนคนนี้มีความสามารถ ทำไมคนคนนี้ถึงคุมสถานการณ์ตัวเองได้อะ มีวุฒิภาวะ มีสติปัญญา แล้วก็ เฮ้ย เขาดูใช้ชีวิตมีความสุขมากเลย เขามองว่าคุณใช้ชีวิตดูมีความสุขเป็นตัวของตัวเอง แล้วการเป็นตัวของตัวเองคือไม่ใช่ว่าไร้สาระ การเป็นตัวของตัวเองแล้วมีสาระ มีสาระมากๆ แต่สิ่งที่เขาก็มองคุณอีกแหละว่า คุณมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ ถึงคุณจะมีไม่มีไม่รู้อะ แต่เขารู้สึกว่าต้องมีใครที่จะเข้ามา มอบความรู้สึกดีๆเหมือนเขาอะอีกหลายๆคนมากๆ เขาอาจจะเป็นตัวเลือก ในความรู้สึกเขาเป็นแบบนั้นนะ เขาอาจจะเป็นตัวเลือก แล้วก็สิ่งที่เขามองเลยก็คือว่าเขา ด้อยกว่าคุณ เขารู้สึกว่าเขายังเอื้อมไม่ถึงคุณ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมาก แต่ด้วยหน้าที่การงานหรือวุฒิภาวะหรือทางใดก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณอะ แต่ในทิศทางความเหมือน ในใจของเขาอะเขาต้องการ นี่แหละ คนคนนี้แหละ ทำให้เขาคลั่งไคล้ขนาดนี้ เพราะเป็นคนที่เขาต้องการเข้ามาในชีวิตจริงๆ มีอะไรที่มีเสน่ห์ มันเป็นความปรารถนาแรงกล้ามากๆ ที่เขาอยากจะได้อยู่ใกล้คุณ แต่เขาคง ทำได้แค่ ส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณเท่านั้นเอง เก็บความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในใจที่มันล้นมากๆเลยเนี่ย แค่เก็บไว้ ทุกวันทุกวันเท่าที่เขาทำได้ในตอนนี้ แล้วเขาอาจจะแสดงอาการ อาจจะแสดงให้คุณเห็นบ้างว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ เขามี passion มากๆเลยนะกับคุณ แต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้ ตกลงปรงใจอะไรกับเขา ยังไม่ได้ ให้ความชัดเจนอะไรกับเขาตรงนี้ ที่รู้ๆว่าเสน่ห์เหลือเฟือจริงๆ เพราะราชินีถือไม้อะแน่นอนที่สุด มีเสน่ห์มากๆอะน่าหลงไหลมากๆทำงานก็เก่ง ทำงานก็เก่งมีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่อดทน ต่อทุกสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกอย่างอ่ะเขาเห็นคุณเป็น ไอดอลเขาเลยก็ได้ในส่วนลึกนะ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune Queen of Pentacles Nine of Wands Ace of Pentacles Six of Swords ในสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมแม่หมอเห็นว่าเขาเนี่ย ใต้สำรับเป็น Nine of Swords คือ9ดาบ เขาเครียดนะเขานอนไม่หลับเขาคิดถึงคุณเนี่ยเขานอนไม่หลับในทุกๆวันน่ะเขารอโชคชะตาที่จะนำพาให้ตัวเองอ่ะได้เป็นคนที่เพียบพร้อมให้ตัวเองได้เป็นคนที่เหมาะสมกับคุณที่สุดเพราะคุณดูสูงส่งกับเขาอ่ะดูสูงส่งกว่าเขามากๆอ่ะ ดู สำหรับเขานะเขาไร้ความหวังมากๆเลย แต่ในใจเขาห้ามไม่ได้ไง อย่างที่บอกไปมันไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยที่จะไม่ให้รักคุณที่จะไม่ให้ชอบคุณที่จะไม่ให้หลง ความเป็นตัวตนคุณเนี่ย เขาห้ามไม่ได้ แต่เขาจะพยายาม เขาจะพยายามทำทุกๆวัน เขาจะพยายามสร้างฐานะเขาจะพยายามทำงานทุกอย่างทำให้ตัวเองดีขึ้นเพื่อคุณ เพื่อที่จะหลุดออกจากสถานการณ์ ที่เขาคิดว่าเขาไม่เหมาะสมเนี่ยให้ได้เพื่อไปอยู่ในจุดที่เขาเหมาะสมที่สุด สำหรับคุณ เป็นพลังงานของคนที่หลงใหลคุณจริงๆ เป็นคนที่เขาพยายามที่จะให้คุณเห็นอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้พยายามแสดงตัว ให้คุณได้เห็นเขาอยู่ตลอดเวลา ว่าเขาว่ามีใจให้คุณนะ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ในโลกโซเชียลหรือไม่ว่าจะเป็น ใดๆก็ตามอ่ะแสดงคุณจะเห็นเขาอยู่เสมอๆนั่นแหละเขาพยายามแสดงตัวไม่ลดละถึงเขาจะเหนื่อยถึงเขาจะท้อแต่เขารู้สึกมีความสุข มีความสุขที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณมีความสุขที่ได้พูดคุย ทุกอย่าง แล้วมาดูกันว่า สถานการณ์อันใกล้เนี่ยแม่หมออยากจะรู้ว่าสถานการณ์อันใกล้เขาจะ take action อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ในสถานการณ์อันใกล้เขาจะ take action อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ The Tower สามไม้ เก้าดาบก็มาเหมือนเดิม อัศวินถือถ้วย 6ถ้วย 6ถ้วย ใบนี้ พลังงานของคนที่เคยเจอกันกับคุณอ่ะ อาจจะเคยคบกันก็ได้นะ อาจจะเคยคบกันมาแล้วก็ได้ เพราะมันเป็นพลังงานของคนเก่า หรือถ้าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นพลังงานที่ทำไมเขาถึงหลงไหลคุณ ทำไมเขาถึงคลั่งไคล้คุณเนี่ย เขาอาจจะเจอกันกับคุณมาหลายภพชาติแล้ว เขาถึงรู้สึกว่ามันทำไมแบบ แม่หมอมองว่าเขาเหมือนหัวปักหัวปำเลยอะ เขารอคอยวันนั้นจริงๆ รอคอยว่าสถานการณ์อะ มันจะจบจากสถานการณ์นั้นแล้วไปอยู่ในจุดที่เขาสามารถบอกกับคุณว่าเขารักคุณนะ เขาชอบคุณนะได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ถ้ามีบางคนอยู่ไกลกันก็มีนะ มีพลังนั้นเข้ามาเหมือนกัน เขาอยากจะสิ้นสุดการรอคอยจะได้เจอกัน ไม่ใช่แค่พูดคุย ไม่ใช่แค่เห็นกันในทางโลกโซเชียล แล้วใต้สำรับก็ เป็น King of Pentacles ก็คือสิ่งที่เขาปรารถนานั่นแหละ ว่าอยากที่จะให้มาคู่ควรกับ Queen of Pentacles ที่เป็นพลังงานของคุณ เขาอยากที่จะคู่ควรกับคุณ ไม่วันใดวันหนึ่ง เขาอยากให้สถานการณ์ในตอนนี้มันจบสักทีแล้วไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ไปอยู่ในจุดที่เขาสามารถคุ้มครองคุณได้ ดูแลคุณได้ take care คุณได้ เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถ support ทุกอย่างให้กับคุณได้ เขาอยากเป็นแบบนั้น ในใจลึกๆเขาอยากเป็นแบบนั้นมากๆ ในความรู้สึกของเขา แล้ว แม่หมอมองว่าเขาจะได้เจอกันกับคุณ เขาจะกลับมา เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันมีไพ่แห่งการกลับมา คุณอาจจะได้ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้ว หรือไม่อาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลย ก็ได้ ในอนาคตอันใกล้เนี่ย แน่นอนเขาจะมา ทำให้คุณรู้ว่า เขาชอบคุณแน่นอนที่สุด แล้วเรามาให้ไพ่ ช่วยบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ว้าว จริงๆคุณจะได้รับข้อความจากเขา คุณจะได้ เขาอาจจะส่งของขวัญมาให้ หรือเขาอาจจะมาหน้าบ้านเลยก็ได้ มาเคาะประตู มาหาคุณถึงที่เลยก็ได้ นะคะ แล้วก็บริวารช่วยเหลือ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ แล้วก็มีทางออก สังคมต้องการอีกสักหนึ่งใบนะ ว้าว สมหวัง ไพ่สมหวังขึ้น ในพลังงานของคุณในวันนี้นะ ถ้าคุณรู้สึกได้ว่าแม่หมอมันมีจริงๆนะ มันมีคนแบบนี้จริงๆที่รู้สึกว่าเขามาแอบชอบอยู่ รู้สึกว่า หรือจะเป็นคนเก่าหรืออะไรที่เขาไม่ได้ตัดขาดอะไรจากไปจากคุณเลย ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ แต่อาจจะห่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย เขาจะกลับมา เขาจะกลับมา เขาจะส่งความรู้สึกดีๆมาให้คุณ ถ้าเขายังไม่มีเวลาได้กลับมาก็คือ เขาจะทำทุกอย่างให้เขารู้ ให้คุณรู้ว่าเขาสามารถที่จะให้ในสิ่งที่คุณอยากได้ เขาอยากที่จะเป็นคนที่จะมาเปย์ จะมา support จะให้คุณได้ไว้วางใจเขา คนคนนี้มีความพยายาม แล้วก็มี passion มากๆ คุณหลงคุณแหละ พูดง่ายๆคลั่งไคล้คุณเลยจริงๆ แล้วอาจจะส่งผ่าน เขาเรียกว่าเพื่อนฝูง ติดต่อสื่อสารผ่านทางเพื่อนคุณก่อน หรือทางครอบครัวของคุณก่อน เพราะคุณอาจจะมีคนที่คอยดูแลนะ คอยดูแล คอยกัน ว่าคนนี้ไม่ดีนะ คนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เขาก็อาจจะเข้ามาในทางนั้น ให้คนของคุณเนี่ย ครอบครัวของคุณหรือเพื่อนของคุณสบายใจ ว่าเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้นะ ไม่ได้มาหลอกคุณนะอะไรอย่างนี้ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาพยายามทำดีที่สุด พยายามทำดีที่สุด พยายามที่จะหาทางออกให้กับชีวิตของเขา พยายามอยากที่จะสมหวัง พยายามทำดีทุกอย่างจริงๆ ให้คุณได้ประทับใจเขา ตอนนี้เขาแสดง power แสดงทุกอย่างออกมาให้รู้ว่าชอบฉันเถอะ อะไรแบบนี้ ชอบฉันเถอะ อะไรอย่างนี้นะ เขาแบบนั้น แล้วเรามาดูไพ่ข้อความเหมือนเดิมสัก3ใบวันนี้ วันนี้อยากจะรู้ว่าถ้าเขาพูดกับคุณ เขาจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ถ้าเขาบอกกับคุณได้นะ เขาจะบอกกับคุณว่า ยามที่เขาทำงานใช้ชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวายใดๆก็แล้วแต่นะ ถึงแม้จะหาทางออกในชีวิตอะไรไม่ได้อะ เขาจะเลือกคิดถึงคุณ เพื่อให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น เพราะคุณเป็นคนที่ทำให้หัวใจเขาอะอิ่มเอมใจ ทำให้มีแรงในการต่อสู้กับชีวิต นี่เป็นประมาณว่าเขาหลงไหลเลยนะ แม่หมอบอกเลย เขาหลงไหลจริงๆ ตามพลังงานที่แม่หมออ่านไปนั่นแหละ แล้วก็ใบนี้นะเขาบอกว่าเขารู้สึกได้ถึงความรักทั้งหมด ที่ส่งมา มันน่าตื่นเต้นมาก เขารู้สึกได้อะรู้สึกดีอะคุณอาจจะเป็นคน friendly คุณอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดี หรือคุณอาจจะทำดีกับทุกๆคน หรือการที่คุณทำดีกับทุกๆคนเนี่ย รวมถึงเขาด้วยเนี่ย เขารู้สึกได้ เขาตื้นตัน เขารู้สึกได้ถึงความจริงใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกกับใครอะไรยังไง คุณมีความจริงใจมากๆ เขาก็ประทับใจตรงนั้นด้วย แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยทำให้เขาคิดถึงคุณ แทบบ้า มันบ้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย It's crazy คือมันบ้าไปหรือเปล่า นี่แม่หมออย่างที่แม่หมอบอกว่า มีพลังงานของการคลั่งไคล้จริงๆอ่ะ การคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆเลยอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดถึงคุณจนเขาต้องถามตัวเอง เฮ้ยบ้าไปหรือเปล่า ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทำไมมันมีอารมณ์สถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้มันเป็นพลังงานที่แม่หมอว่ามันจะสร้างความสุขให้กับคุณได้นะ ถ้าแล้วคนคนนี้เขาก็ไม่ใช่แค่มีความรู้สึกว่าต้องการคุณแค่ฉาบฉวยนะแม่หมอมองว่าเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างให้เขาได้เหมาะสมกับคุณจริงๆอ่ะ มันคือสิ่งดีๆ มันคือพลังงานดีๆ ที่คุณควรจะรับไว้ แล้วก็แม่หมอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นของคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟัง เพราะมันคือความสุขนะคะ ขอให้คุณได้เจอคนที่ทำให้คุณได้สุขใจ คนที่คอยดูแลคุณได้ปกป้องคุณได้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ไวๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ